ถอดรหัสความล้มเหลว DC Extended Universe คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นเพียงแค่การแสดงความเห็นเท่านั้น ถ้าไม่เห็นด้วยคุยกันดีๆ เข้าใจนะครับ <laughs> ปิดฉากไปแบบเฉาๆพอสมควรนะครับ กับจักรวาลภาพยนตร์ยอดมนุษย์ ดี ซี ที่ชื่อ DC Extended Universe กับหนังเรื่องสุดท้ายอย่าง Aquaman and the Lost Kingdom ซึ่งถ้าจะบอกว่าหนังของ DC Extended Universe เนี่ยล้มเหลวแบบเหลวเลยเนี่ยก็คงจะไม่แฟร์เท่าไหร่ครับ เพราะถ้าเราหยิบเอาเรื่องตัวเลขที่พอจะอ้างอิงเรื่องความสำเร็จความล้มเหลวได้ อย่างเรื่องของรายได้มาเป็นบรรทัดฐานเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขโดยรวมของ ดี ซี อี ยู เองก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับ เพราะถ้านับตั้งแต่ Man of Steel มาจนถึง Aquaman and the Lost Kingdom สิบ ปีกับหนัง สิบห้า เรื่อง Warner Brothers ใช้เงินไปกับ DC Extended Universe รวมๆแล้วประมาณ สองพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่หนังทั้ง สิบห้า เรื่องทำเงินทั่วโลกดีบ้างแย่บ้างแต่รวมๆกันก็ยังอยู่ที่รายได้รวมประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยครับ ใช่ครับ นับกันแต่ตัวเลขรายได้ จะดีจะแย่ยังไงเนี่ย ชื่อชั้นของ ดี ซี Comic หรือว่าการ์ตูน ดี ซี เนี่ย มันก็ใหญ่พอจะทำให้จักรวาลโดยรวมเป็นที่ดึงดูดสำหรับแฟนๆ อยู่ดีครับ แต่ต่อให้มีตัวเลขรายได้ยืนยันว่าหนังทำเงินไม่ได้เจ๊งเหมือนหลายๆ เรื่องก็ตามเนี่ย แต่ในมุมของคนดู ถ้าผมว่าเราดูกันแบบไม่เข้าข้างกันแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับ ต่อให้ไม่ว่าจะเป็นแฟน Marvel หรือว่าแฟน ดี ซี หรือกระทั่งแฟน Star Wars เองก็รู้สึกไม่ต่างกันครับว่าหนังจักรวาล ดี ซี มันไม่สนุกพีคสุดๆสักทีครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยต้องบอกว่า Warner Brothers กับ DC Extended Universe เนี่ยหนักกว่าฝั่ง Disney ที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเหมือนกันนะครับ เพราะฝั่ง Disney เนี่ยในขณะที่หลาย ๆ เรื่องไม่ work พวกเขายังมีเรื่อง woke เรื่อง casting อะไรต่อมีอะไรให้โทษครับ แต่หนัง ดี ซี แทบไม่มีเรื่องอะไรพวกนั้นให้โทษเลย หลายเรื่องมันล้มเหลวไม่เข้าท่า เพราะว่าตัวของมันเองแท้ๆครับซึ่งวันนี้ไหนๆเราก็ร่วมเป็นพยานความล้มเหลวของ ดี ซี อี ยู กันมาแล้วเป็น สิบ ปีครับ เรามาลองสรุปกันดูดีกว่าครับว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างระยะเวลา สิบ ปีกับหนัง สิบห้า เรื่องของพวกเขามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ DC Extended Universe เริ่มต้นผิดพลาดเพราะความสำเร็จของ The Dark Knight Trilogy ของ Christopher Nolan ครับ ไตรภาคแบทแมนของโนแลนเนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ Batman Begins ในปี สองพันห้า นะครับ แล้วก็ทะยานพีคสุดๆใน The Dark Knight ในปี สองพันแปด รวมทั้ง The Dark Knight Rises ที่ประสบความสำเร็จมากๆในปี สองพันสิบสอง ครับทำเงินระดับพันล้านเหรียญสหรัฐทั้งสองเรื่องเลยครับ นักวิเคราะห์หลายๆสำนักเขามองแล้วครับว่าเพราะไอความสำเร็จของไตรภาค The Dark Knight ของ Christopher Nolan นี่แหละครับที่ทำให้ DC Extended Universe ติดกับตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นครับ เพราะตามข้อมูลนะครับคริสโตเฟอร์โนแลนเองถูกวางให้เป็นโปรดิวเซอร์ช่วยให้แซ็กสไนเดอร์ปั้นโปรเจกต์ Man of Steel ครับ ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของ DC Extended Universe ซึ่งถึงแม้ว่าสตูดิโอจะไม่ได้พูดมันออกมาตรงๆนะครับ แต่ทุกอย่างที่ Man of Steel ทำเนี่ย มันก็ดูเดินตามรอย Dark and Serious ของ The Dark Knight Trilogy ชัดๆ ครับ ซึ่งถ้าทำแค่ซูเปอร์แมนเรื่องเดียวเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ผมว่าดูน่าสนใจด้วยซ้ำไป ตอนที่ทำ Man of Steel เนี่ย แต่หลังจากนั้นยิ่ง Warner Brothers ทำหนังจากการ์ตูน ดี ซี ออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Batman v Superman Dawn of Justice ไปจนถึง Justice League มันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ครับว่าไอ้หนังยอดมนุษย์บินได้แบบนี้เนี่ยน่าสงสัยครับว่ามันจะไม่เหมาะกับทิศทางแบบ dark dark หม่นๆแบบที่ Dark Knight หรือ Watchmen ของ Zack Snyder เองเป็นครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆ ผมว่า Warner Brothers เองก็รู้ดีครับ เพราะว่าหลังจาก Justice League มีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนผู้กำกับ แล้วก็มีการปรับ mood and tone ของหนังโดยรวมเนี่ย เราก็เห็นได้ชัดๆ เลยครับว่าหนังผลงานของ DC Extended Universe จะ dark ก็ไม่ dark จะเป็นหนังการ์ตูนแบบ Marvel ไปเลยก็เอาดีไม่ได้ครับ มันก็เลยทำให้ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาของ Warner Brothers กับ DC Extended Universe กลายเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่สามารถทำให้คนดูรับรู้ได้ครับว่าตกลง mood and tone ของจักรวาล ดี ซี โดยรวมเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แกจะ dark หรือว่าจะเบาๆเฮฮา เรื่องของความไม่นิ่งของ mood and tone เรื่องนี้เนี่ยมันชัดเจนที่สุดก็ตอนที่เขาทำหนังเรื่อง Suicide Squad ครับ อันนี้ไม่นับรวมไอ้ที่หนังมันออกมาไม่สนุกเอาซะเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกว่ามันชัดเจนก็คือจากบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับอย่างเดวิดเอเยอร์ แกออกมาบ่นไม่หยุดแล้วครับว่าหนังที่แกอยากจะทำแล้วก็คิดอยากจะให้มันเป็นกับหนังที่ออกมาแล้วเราได้ดูเนี่ยมันต่างกันหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เดวิดเอเยอร์เล่าว่า จริงๆ แกวางแผนเอาไว้ให้ Suicide Squad ซับซ้อนหม่นเศร้า ให้มันสอดคล้องแล้วก็รับลูกต่อมาจาก Batman v Superman Dawn of Justice ครับ เพียงแต่ว่าหลังจากคำวิจารณ์ของ Batman v Superman ออกมามันไม่ค่อยดีเนี่ย คนไม่ get ดูไม่อินกับสาย dark แบบนั้นเนี่ย ประกอบกับช่วงระยะเวลาที่แกกำลังทำหนัง Suicide Squad อยู่เนี่ย ทาง twentieth Century Fox ดันไปปล่อยหนังเรื่อง Deadpool ของทิมมิลเลอร์กับ Ryan Reynolds ออกมาครับ แล้วมันก็ work ครับ ปรากฏว่าเดวิดเอเยอร์เล่าว่าเพราะความสำเร็จของ Deadpool นี่แหละครับ มันทำให้ Warner Brothers ทางสตูดิโอเองมองว่าตลกบ้าๆบอๆแบบ Deadpool มันดูขายได้แล้วก็คนชอบ เดวิดเอเยอร์เล่าว่าสุดท้ายหวยมันก็เลยมาออกที่หนังแกครับ โดนรื้อใหม่หมดเลยครับสำหรับ Suicide Squad กลายเป็นว่าสตูดิโอไม่อยากให้หนัง dark ไม่ต้องเน้น emotional ซับซ้อนไปทางตลกแบบ Deadpool ดีกว่า สุดท้าย Suicide Squad มันก็เลยออกมาครึ่งครึ่งกลางๆ อย่างที่เราได้เห็นครับ แล้วเราก็เห็นว่าเดวิดเอเยอร์เอง แกก็เลยออกมาร้องงอแงอยากจะทำ Ayer Cut ตลอดเวลาครับ เพื่ออยากจะให้คนดูเห็นว่าจริงๆแล้ว Suicide Squad ที่มันควรจะเป็น หรือว่าแกอยากจะให้มันเป็นเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นแบบไหนครับ จริงๆ ประเด็นเรื่อง Suicide Squad ที่ฉายกับไอเดียของเดวิดเอเยอร์อันไหน work กว่ากันเนี่ย หรือกระทั่งข้อเท็จจริงว่า Justice League ฉบับแรกที่จอร์จวีดอนทำกับไอที่ตามหลังมาเป็น Snyder Cut เนี่ย อันไหนเข้าท่ากว่ากันเนี่ย ถึงวันนี้ไม่ใช่ประเด็นแล้วครับ เพราะประเด็นมันอยู่ที่ว่า ดี ซี อี ยู วันนี้เนี่ย มันจบลงอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ไม่ว่าจะกรณีของ Justice League หรือว่า Suicide Squad เนี่ย ทั้งสองเรื่องนี้มันสะท้อนเรื่องเดียวกันครับว่าจักรวาล ดี ซี ของ Warner Brothers ที่ทำกันมาที่เรียกว่า DC Extended Universe ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา มันไม่เคยตกผลึกได้เลยครับว่าจริงๆ มันควรจะเป็นยังไง แน่นอนครับว่าความไม่สามารถควบคุมภาพรวมของจักรวาลให้ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ และมีความสม่ำเสมอแบบมึงจะเอายังไงก็เอาสักทางได้เนี่ย เป็นเหตุผลของความไม่สำเร็จของ DC Extended Universe ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ครับสำหรับ Cinematic Universe แต่ DC Extended Universe เองก็ไม่ได้มีปัญหาเดียวครับ ตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาจักรวาล ดี ซี ประสบปัญหาอีกหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งนำมาถึงปลายทางเดียวครับ ก็คือความไม่สำเร็จนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งเครื่องตาม Marvel Cinematic Universe เกินไป จริง ๆ เรื่องนี้แฟน ๆ เถียงได้นะครับว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะมันไม่ได้มีหลักฐานประจักษ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า Warner Brothers สร้าง DC Extended Universe แบบพยายามจะทำตาม Marvel ครับ แต่ถึงไม่มีหลักฐานชัดๆ แต่หลายการตัดสินใจของพวกเขา มันก็ค่อนข้างสะท้อนแหละครับว่าพวกเขาทำงานแบบแกทำได้ ฉันก็ทำได้อยู่ตลอดเวลาครับ เรื่องนี้เกริ่นแบบนี้ดีกว่าครับว่า DC Extended Universe เนี่ยออกสตาร์ทช้ากว่า Marvel Cinematic Universe ไปมากครับ คือณเวลาที่ ดี ซี ฉายหนังเรื่องแรกอย่าง Man of Steel ก็คือปี สองพันสิบสาม ครับ ซึ่งนั่นคือประมาณ ห้า ปีหลังจากที่โลกได้รู้จักกับ Iron Man ของทาง Marvel Studio แล้วครับ ซึ่งณวันนั้นวันที่ Warner Brothers เพิ่งจะมีซูเปอร์แมนแค่คนเดียวเนี่ย Marvel Cinematic Universe เขาเปิดไปแล้วถึง หก เรื่องครับ มีตัวละครฮีโร่หลักๆ อยู่ในมือแล้ว แปด ตัว ทำหนังรวมตัวละครไปแล้วกับ Avengers หนึ่ง ตอน มองแบบนี้คิดในมุมผู้บริหาร Warner Brothers ผมว่าเราเข้าใจเขานะครับว่าในเชิงการแข่งขัน มันมานั่งค่อยๆ ปั้น ค่อยๆ ปล่อยตัวละครไม่ทันกินแน่นอนครับ ช่วงนั้น ห้า ปี ดี ซี ก็เลยเร่งปล่อยตัวละคร เร่งรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่แบบไม่ลืมหูลืมตาเลยครับ หลังจากปล่อย Man of Steel ก็เร่งเปิดตัวพวก Justice League ตั้งแต่ Batman v Superman ซึ่งเป็นแค่หนังเรื่องที่ สอง ของจักรวาลครับ แถมคนเขาก็เมาส์กันครับว่าพอ Marvel ขยับทำ Guardians of the Galaxy เท่านั้นแหละ ดี ซี ก็ขยับออกมาทำทีมตัวป่วนเป็น Suicide Squad บ้าง แล้วไอ้จังหวะพยายามจะเร่งเครื่องของ ดี ซี อี ยู เนี่ยก็สะท้อนออกมาด้วยการตัดสินใจที่หลายฝ่ายมองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจฆ่าตัวละครหลักของจักรวาลอย่างซูเปอร์แมนเร็วเกินไป เรียกว่าเร็วในระดับที่หลายคนยังไม่รู้สึกผูกพัน ไม่รู้สึกอิน แล้วก็ไม่เชื่อว่าซูเปอร์แมนจะตายจริงๆครับ ผิดกับตอนที่มาเวลฆ่าไอออนแมนของพวกเขาที่มันถูกที่ถูกเวลาทำให้จังหวะนั้นกลายเป็นตำนานแห่งวงการภาพยนตร์ได้จริงๆครับ หรือบางการตัดสินใจก็ไม่เด็ดขาดครับทำให้ตัวละครกับเรื่องราวที่มันควรจะ work กลับถูกใช้งานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ ใช่ครับ ผมกำลังหมายถึงเรื่องราวของแบทแมนครับ เอาจริงๆ ถ้ามองในเรื่องของมูลค่าตัวละครแบทแมนเนี่ย โอ้โห ภาษีเหนือกว่าตัวละครมาเวลตัวไหนๆทั้งสิ้นครับ ใครก็รู้จักองค์ประกอบหลายอย่างก็ลงตัว แต่ ดี ซี อี ยู กลับใช้แบทแมนไม่ลงตัวเอาซะเลยครับ แล้วเส้นเรื่องของแบทแมนใน ดี ซี อี ยู เองหลายฝ่ายก็มองว่ามันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ ทั้งเรื่องของการเลือกเปิดตัวแบทแมนเป็นแบทแมนรุ่นใหญ่ผ่านชีวิตอมทุกข์แทนที่จะเปิดตัวอายุน้อยๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆให้คนดูเติบโตไปกับแบทแมนของพวกเขาทีละน้อยทีละน้อยครับ หรือเรื่องของตัวละครคู่หูของแบทแมนอย่างโรบินเองที่ไม่ว่าเวอร์ชั่นไหนเขาก็ให้ความสำคัญ แต่ DC Extended Universe กลับตัดสินใจฆ่าตัวละครโรบินไปตั้งแต่ก่อนจะถูกใช้งานครับ กระทั่งมุกมาธาใน Batman v Superman Dawn of Justice เองก็ถูกล้อเลียนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งหลายคนมองว่าไอ้มุกมาธาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องตลกล้อเลียนนะครับ แต่การที่ Warner Brothers เลือกใช้มุกนี้ในการบิดพล็อตให้แบทแมนกับซูเปอร์แมนหันมาจับมือกัน มันสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาคิดไม่ออกจริงๆครับ ว่าจะทำพล็อตยังไงที่ดีสำหรับแบทแมนกับซูเปอร์แมน หรือสุดท้ายครับ ไอ้โปรเจกต์หนังเดี่ยวๆของแบทแมนที่มันควรจะเป็นหัวเรือหลักของจักรวาล ดี ซี ได้เนี่ย กลับกลายเป็นโปรเจกต์เจ้าปัญหาที่ไม่ว่าจะกี่ปีก็ไม่เกิดขึ้นจริงสักทีครับ แล้วมันก็กลายเป็นข่าวให้คนดูรับรู้มาโดยตลอด ตั้งแต่การประกาศว่าเบน เอฟเฟล็กจะกำกับแล้วก็แสดงหนังเดี่ยวแบทแมนเองตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ครับช่วง สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด Warner Brothers ก็พยายามออกข่าวว่าเบน เอฟเฟล็กพัฒนาบทหนังเรื่องแบทแมนอย่างต่อเนื่อง แต่กลับกลายเป็นว่าปี สองพันสิบเจ็ด Warner Brothers ออกมาประกาศว่าด้วยเหตุผลบางอย่างครับ เบน เอฟเฟล็กถอนตัวในฐานะผู้กำกับของแบทแมนไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังแสดงนำอยู่ ในปีเดียวกันชื่อของแมตต์ รีฟก็โผล่ออกมาครับว่าแกจะมาเป็นผู้กำกับให้กับหนังเดี่ยวแบทแมน แต่หลังจากชื่อของแมตต์ รีฟโผล่ออกมาประมาณ สอง ปี ปี สองพันสิบเก้า Warner Brothers ก็ออกมาประกาศว่าเบน เอฟเฟล็กจะไม่แสดงเป็นแบทแมนแล้ว เพราะแมตต์ รีฟมีการปรับทิศทางหนังเดี่ยวของแบทแมน หลังจากนั้นเราถึงจะได้ค่อยๆเห็นโปรเจกต์ The Batman ที่มีโรเบิร์ต แพตตินสันแสดงนำถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ฉายจริงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เท่ากับว่าแปด ปีเต็มๆครับ ที่จักรวาล ดี ซี ไม่สามารถปั้นหนังแบทแมนให้กลายเป็นจริงได้ กว่าจะมี The Batman ซึ่งสำเร็จนะครับ แต่มันก็เป็นความสำเร็จที่สายเกินกว่าจะกู้สถานการณ์ภาพรวมของ DC Extended Universe ได้แล้วครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วไอ้โปรเจกต์แบบจะทำจะทำประกาศซะใหญ่โตและไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ย มันส่งผลต่อความรู้สึกของคนดูที่รอคอยอยู่นะครับ แล้ว ดี ซี ก็มีโปรเจกต์ไอ้ที่ประกาศแล้วไม่ทำเยอะมากๆครับ ทั้งซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นหนังเดี่ยวของไซบอร์ก หนังชุด Green Lantern Corps Justice League ภาค สอง หนังตัวร้ายของตระกูลแบทแมนที่มีชื่อว่า Gotham City Siren หนังเดี่ยวของ Deathstroke ที่แสดงโดยโจแมนเกเนโล หรือโปรเจกต์ของตัวละคร ดี ซี อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Gods Black Hawk รวมทั้ง Nightwing ทั้งหมดนี้ประกาศออกมาหมดแล้วครับ แต่ไม่เกิดขึ้นจริงเลย รวมทั้งหนังเรื่อง Batgirl ที่ประกาศแล้ว ถ่ายทำแล้วแต่สุดท้าย Warner Brothers พังโปรเจกต์นี้ทิ้งไป โดยไม่ได้มีการชี้แจงเหตุผลที่ชัดเจนครับ นี่แหละครับ ทั้งหมดนี้เอาจริงๆ ผมต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ ของปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดอายุขัยของ DC Extended Universe ปัญหาที่ผมอยากจะเรียกว่ามันคือข้อสันนิษฐานครับว่าทำไม DC Extended Universe จึงไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่มันควรจะเป็น หรือพูดง่ายๆก็คือทำไมมันไม่พีคเหมือน Marvel Cinematic Universe จนถึงวันนี้นะครับ รายได้ของ The Flash Shazam Fury of the Gods Blue Beetle จนมาถึง Aquaman and the Lost Kingdom มันสะท้อนค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะครับว่า ณวันนี้คนดูเขาไม่สนใจไม่แคร์ DC Extended Universe แล้วครับ สิ่งที่เขาสนใจคือหลังจากนี้มากกว่าครับ หลังจากที่เจมส์กันเข้ามานั่งแท่นเป็นหนึ่งใน ซี อี โอ ของ DC Universe หรือว่า ดี ซี ยู และมีการประกาศโปรเจกต์ใหม่เฟสแรกออกมาเรียบร้อยแล้ว กับชื่ออย่างเป็นทางการว่า ดี ซี ยู Chapter วัน God and Monster ที่จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในภาพยนตร์เรื่อง Superman Legacy โน่นเลยครับ ปี สองพันยี่สิบห้า สุดท้ายจักรวาล ดี ซี ในมือของเจมส์กันกับปีเตอร์ซาฟรานมันจะหมู่หรือจ่า อันนี้ต้องรอหนังเข้าฉายจริงๆ เราจึงจะได้คำตอบครับ แต่ณวันนี้สำหรับ ดี ซี ยู ของเจมส์กันสบายใจได้อย่างหนึ่งแหละครับว่า ไม่ว่าผลของ ดี ซี ยู มันจะออกมาเป็นอย่างไร พวกเขาก็ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะครับว่าจะมีใครมาครหาว่าพยายามทำตามหรือว่าเร่งเครื่องเพื่อเอาชนะจักรวาลคู่แข่งอย่าง Marvel Cinematic Universe เพราะณวันนี้ลำพังแค่ตัว Marvel เอง อย่าว่าแต่ชนะคนอื่นเลยครับ เอาตัวเองให้รอดยังไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเหมือนกันครับ